จบนิเทศศาสตร์แล้วทำอาชีพอะไร สวัสดี เธอเรียนสาขาไหนหรอ
เราเรียนสาขานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา
แล้วจบมาทำอาชีพอะไรบ้าง
อ๋อ เราก็สามารถไปทำงานได้หลากหลายเลยแหละ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ เช่น นักประชาสัมพันธ์ ทำงานสื่อของรัฐ เป็นได้ทั้งผู้สื่อข่าว
วันนี้ข่าวภาคเที่ยงมีหลากหลายประเด็นให้ติด
ช่างภาพ พิธีกร
สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ
ออกแบบกราฟิก และอื่นๆ เรายังทำงานด้านธุรกิจได้อีกด้วยนะ เช่น นักเขียน นักตัดต่อภาพและเสียง ออกแบบกราฟิก ผู้ผลิตรายการวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์
Radio station you can't live without. This is your
ผู้ผลิตสื่อออนไลน์ ผู้ดำเนินรายการพิธีกร และอื่นๆอีกมากมาย นอกจากนี้ยังเป็นผู้ประกอบการสื่อผลิตสื่ออิสระ และผู้สร้างสื่อแอนิเมชันได้อีกด้วยนะ
ผู้ผลิตไฟฟ้าเพื่ออำนวยความสะดวกด้านการสื่อสาร คมนาคม สาธารณสุข ว้าว แบบนี้ก็มีอาชีพให้เลือกหลากหลายเลยสิ
ใช่แล้ว มาเลือกเรียนนิเทศศาสตร์กันเยอะๆนะ